สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะอย่าเพิ่งแพ้อย่าแพ้แพ้อย่าแพ้
สวัสดีครับผมนี่ เอ้ย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
โป๊อยู่ฮะเรามีโป๊อยู่
โอ้ตลอดเลยอ่ะ
ไม่ได้เลยโอ
Te amo
Te amo Te amo
เออนี่ยังไม่ได้พูดเลย Ti amo พูดพูดกันเลย
เจม
Te amo
Ti amo
Te amo
Te amo
Te amo
เซียวทั้งไหนเหรอ
Te amo แปลว่า
เตโม
Te amo แปลว่า
แปลว่า
เอ้าเขาบอกเขาสิบอกกันเอง
ไม่เตโมแปลว่าอะไรพี่มาผมไม่รู้
แบบ
Te amo แปลว่าฉันรักคุณ
เอาจริงเหรอ
เออฉันรักเธอนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นี่นี่คนมา
ไม่ไม่
คนเขาให้บอกรักแฟนคลับ
อ๋อ
อ่า
ไม่แต่คุณก็บอกรักกันเองได้ผมไม่ได้ไม่ได้ติดอะไรนะ
ไม่ไม่ผมผมไม่รู้ไงว่ามันแปลว่าอะไร
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
แต่มันแปลว่าฉันรักเธอ
ครับ
อ่ะพูดพูดใหม่ดิ Te amo
เตโม
อ่ะ Te amo
เตโม
Te amo
ตาย
อยากจิ้มแก้มพี่มี่
อยากกินพี่
มี
อ่าเอาเป็นพี่พี่ปาร์คจิ้มแก้มผมแทนก่อนแล้วกัน
เบียร์
ได้ครับ
อ่ะ
มีไหนมีทูเปล่า
ไอ
อร่อยมาก
้
โคตรอร่อยโคตรอร่อย
อะไรอะมันคืออะไรอ่ะ
อันนี้ผมป้อนให้มาครับ
เฮ้ยเฮ้ยได้มันจะดีเหรอทอมมี่
ได้ได้ได้เออกูกินกูกินกินใครไม่กินกูกิน
มันจะ
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยมาก
โอ้ ย
ไอ้ยา
อ่ะผมป้อนทุกคน
โอ้ยผมกินด้วยผมกินด้วยผมกินด้วย
ไอ้เฮ้ยเฮ้ยนี่ไม่ได้ห่วงนะแต่คืออยากกินเนี่ย
อ่ะอันนี้ให้สองชิ้น
น่าอร่อยอ่ะได้มีอะไรให้ของกินด้วย
เฮ้ย เฮ้ยมันสองมาตรฐานน่ะ
สองมาตรฐานรักรักทุกคนรักทุกคนทำไม
ได้ให้ของกินด้วย คนจริงอยากให้เปิดหัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนเดิมมันมีใครอยากพูดอะไรครับผมเมื่อกี้เธออยากพูดอะไรฮะ
อันนี้คืออะไร
อะไรนะฮะฮะจะจะบอกว่าช็อตสุดท้ายคนที่ทำให้พี่ทอมมี่ฆ่าคนที่พี่มาล้วงไม่ได้เนี่ย
อยากพูดอะไรเมื่อกี้
คือผมนั่นเองนะฮะผม
ผมพูดตรงผมจะไปฆ่าน้องได้ยังไงโหมีสองคนให้ผมเลือกผมจะฆ่าใครผมต้องฆ่านัดสิ
ไม่ เปล่า มันฆ่าไอ้จิมมี่ไม่ได้มันมองไกลมันจะโหนข้ามไปฆ่าไอ้นัทเลย
ผมเล่นตัว
ถอดเรื่องทำไมจิมมี่
เฮ้ยผมอย่าอย่าให้เห็น
ไม่ไม่
ไอ้ทอยสองจุดสอง
สิ
มึงเอา ตอนแรกนะจากเราคิด
สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีนะครับผม
น่าจะแบกไหวโอ้โห
สวัสดีฮะ นี่จังหวะเมื่อกี้เลยนะจังหวะที่มีคนหลุดมานะฮะที่พี่ทอมมี่หลุดนะฮะเมื่อกี้ผมโดดนี้
ครับ
แป๊บนึงตอนที่ทอมมี่บินออกไปนี่ในใจกูคิดทอมมี่ทำอะไร
อะไรนะเกลียดชื่อกางเกงในขอบอะไร กางเกงในหนานุ่มอ๋อ
ไม่ฟังกูด้วยมึงโหนโหนไปเลย
ทอยทอยสู้อยู่นะ
มันมีแหวนไงมันวะ
เยอะแยะ
โอ้ทอมมี่มึงเข้าไปไม่รอกูอีกแล้ว
สวย สวยอย่างสวยจังหวะนี้ ดูเลือดไปดิดูเลือดไปดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เล่น อาร์ วี อยู่นะฮะบอกบอกแค่นี้พอแล้ว
อ๋อไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกครับโอเคฮะทีมโหดครับนี่
บอกแค่นี้พอแล้ว
ผมบอกเลยนะว่า
ว่าไงครับผมเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์คุณหน่อย
ผมเนี่ย
ผมขอสัมภาษณ์คุณเลยนะฮะ
ผมนะฮะตบกอเลียนมาไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าดาวผมมาแพ้ยศโกยศแพลตินัม
เออ
ผมเลี้ยงทอยผมบอกเลยผมมีเงินสิบล้านก็เลี้ยงทอยไม่เกิดหรอกครับคนคนนี้
ว่าไปว่าไปว่าไป
แป๊บนึง ผมสั่งคุณคิดดูผมผมพาทอยมานั่งติดกับผมเนี่ยหวังว่าจะสั่งการรู้เรื่อง
ว่าไป ว่าไป
จะบอกว่า
มันเน็ตมันค้าง
จะบอกว่าเล่นดีมาทั้งเกมนะครับเอ็มวี
ว่าไปว่าไปอันนี้อ่านคอมเมนต์อันนี้อ่านคอมเมนต์
พี เอ็ม วี พี ด้วยนะฮะเอ็ม
อ่านคอมเมนต์
วี พี
ไหนขออ่าน
อ่านคอมเมนต์
มาตลอดนะแต่ว่า
คอมเมนต์หน่อย
ผมเป็นโลมที่ต้องดูแล
มาพลาดจังหวะสุดท้ายจริงๆขอโทษทีครับขอโทษทุกคนนะฮะ
ผม อ๋อผมต้องมาเลี้ยงอะไรครับเนี่ย ผมผมเล่นลมทีมแข่งมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยผมยศอะไรนะผมยศอะไรนะแพทินัมเองอะ
นี่ผมผมจากกอเลียนเดี๋ยวนะผมมาแพ้
เดี๋ยว โอ้เดี๋ยว
ยศแพลตินัม
ผมแพทินัมเองอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่ซีกันเต็มเลย
แค่แค่แพทินัมเองอ่ะ
แป๊บนึงนะ ไม่มา
อะไรนะ
นี่
เห็นเสื้อถอดเสื้อทำไมจิมมี่
เฮ้ยผมอย่าอย่าให้เห็น
สองจุดสอง มึง
ครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีฮะนี่จังหวะเมื่อกี้เลยนะจังหวะที่มีคนหลุดมานะฮะที่พี่ทอมมี่หลุดนะฮะเมื่อกี้ผมโดดไปเล่นมอตอสโดดไปอย่างอย่างสวยนะฮะเมื่อกี้
อะไรนะเกลียดชื่อกางเกงในขอบอะไร
ใจกูคิดทอมมี่ทำอะไร
กางเกงในหนานุ่มอ๋อ
โหนโหนไปเลย
ค่อยๆอยู่นะ เยอะแยะเลยนะครับ โอเค
เหมือนมันค้างกดอันติแล้วมันแบบมันเลี้ยวซ้ายขวาไม่ได้
มันต้องอ๋อจบแล้วนี่ครับพี่ออฟพูดอะไรหน่อยครับ
ค้าง
อ๋อ
ค้าง
พูดหน่อยพูดหน่อย
เกมนี้ไม่นับเกมนี้ไม่นับ
ค้างครับค้างค้าง
พี่ออฟพูดเขาอ้างหน่อยพี่เอาเลย
อะไรมึงมึงจะพูดอะไรมึงจะพูดอะไรพูดหน่อยดิพูดหน่อยดิ
ไม่เป็นไรผมแพ้ได้แต่พี่ออฟถือว่าเล่นได้ดีมากครับผมเพราะว่าโดยส่วนรวมเฉลี่ยแล้วเนี่ยไม่มีใคร
พี่ออฟไม่อยู่แล้ว
ไม่มีใครเท่าพี่ออฟจริงๆนะ
ตอนนี้พี่ออฟไม่อยู่แล้ว
ไม่มี ไม่มีไม่มีใครเก่งไปเท่าเขาเลยจริงๆ
พี่ออฟไม่อยู่แล้วพี่ออฟไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยอะไรเล่าพี่ออฟอยู่พูดอย่างนี้
โอเคเดี๋ยวทุกคนครับผมพี่ม้ามา
ในบทตัวเข้าก่อน
คอมเมนต์ว่าไงบ้างคอมเมนต์ว่าไงบ้าง
แก๊งนี้ครื้นเครง
มีความขิงนะครับผมบอกแล้ว
ดูจิมมี่ทอมมี่ถอดเสื้อทั้งคู่คืออะไรคิดลึกได้ไหม
คิดลึกได้ไหมจัดไปฮะ
อากาศมันร้อนนะฮะ
อ้าวหาย
คอมเมนต์อยู่ไหน
ข้างเรื่องข้างเรื่องครับ
โอเคผมใช้ไม่ค่อยเป็น
เอ็นดูหนูรู้ไหม
นี่
ยังดึงมากอดไว้พี่มาร์คพี่อ้อยสวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะดูแต่ก็ไม่เข้าใจแม่แม่แม่น้องนุ๊กบอกพี่ป๊าขิงพี่ป๊าขิงเหรอพี่ป๊าแพ้ไปนะเมื่อกี้นะ
ไม่ขิงผมผม
พี่ป๊าเขาเป็นคนที่ผมพูดตรงๆนะคนอย่างป๊า Domundi นะฮะผมพูดตรงๆจะแพ้หรือจะอะไรเขาจะมีคำพูดแก้ตัวของเขาทุกครั้งคุณสังเกตนะครับอันนี้ Domundi ทุกคนรู้
รู้ ผมถามผมถามคุณคนคำหนึ่งนะฮะผมเล่นไม่ดีตรงไหนถ้าคนดูคน
ดูเล่นดีคนเล่นดี
คุณต้องรู้ช็อตสุดท้ายผมเสียชุบให้ทอมมี่แล้วผมพูดตั้งแต่ทอมมี่โหนออกไปว่าทอมมี่ทำอะไรไม่ตอบผม พอทอมผมชุบทอมมี่เสร็จปุ๊บผมยอมตายคู่กันนะฮะทอมมี่รีบเดินมาเลยเกมยังไม่ป้อมยังไม่ทันแตกพี่ป้าผมขอโทษพี่ผม ในใจผมคิดแล้วล่ะ ในใจผมคิดแล้วป้าต้องเลี้ยงใครครับเนี่ย ผมต้องเลี้ยงใครครับเนี่ย
มีคนพูดเหมือนเดิมมันมีใครอยากพูดอะไรครับผมเมื่อกี้ใครอยากพูดอะไรฮะ
อะไรนะฮะจะจะบอกว่าช็อตสุดท้ายคนที่ทำให้พี่ทอมมี่ฆ่าคนที่พี่ไม่ล้วงไม่ได้เนี่ย คือผมนั่นเองนะฮะ
ผมพูดตรงผมจะไปฆ่าน้องได้ยังไงโอ้มีสองคนให้ผมเลือกผมจะฆ่าใครผมต้องฆ่านัดสิ
เปล่า มันฆ่าไอ้จิมมี่ไม่ได้มันมองไกลมันจะโหนข้ามไปฆ่าไอ้นัทเลย
ผมเล่นตัวแทง
ไกลโหนไปเลย โอ้แต่ภาพติดตาจริงแม่งโหนเกาะกระแพงไปเลยครับบินไป
ขิงขิงกันทั้งทีมบอกกันเลย